พระวาจาประจำวันพุธที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด บทอ่านจากหนังสือปรีชาญาณ กษัตริย์ทั้งหลาย จงฟังให้เข้าใจเถิด บรรดาผู้ปกครองทั่วแผ่นดิน จงเรียนรู้เถิด ท่านทั้งหลาย ผู้ทรงอำนาจเหนือประชาชนมากหลาย และภูมิใจที่ปกครองชนชาติจำนวนมาก จงเงี่ยหูฟังเถิด อำนาจปกครองของท่าน มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า อานุภาพของท่านมาจากพระเจ้าสูงสุด พระองค์จะทรงทดสอบการกระทำของท่าน และจะทรงพิจารณาเจตจำนงของท่าน แม้ท่านเป็นผู้บริหารพระอาณาจักรของพระองค์ แต่ถ้าท่านมิได้ปกครองอย่างถูกต้อง มิได้ปฏิบัติตามกฎหมาย และมิได้ปฏิบัติตามพระประสงค์ของพระเจ้า พระองค์ก็จะเสด็จมาเผชิญหน้าท่าน อย่างน่ากลัวโดยรวดเร็ว เพราะผู้ทรงอำนาจเหนือผู้อื่น จะถูกพระองค์ทรงพิพากษาอย่างเคร่งครัด ผู้ต่ำต้อยสมควรได้รับพระเมตตา แต่ผู้ทรงอำนาจจะถูกพิจารณาคดีอย่างเคร่งครัด พระองค์ผู้ทรงอำนาจปกครองมวลมนุษย์ จะไม่ทรงยำเกรงผู้ใด จะไม่ทรงคำนึงถึงความยิ่งใหญ่ใดๆ เพราะพระองค์ทรงสร้างทั้งผู้ใหญ่และผู้น้อย และทรงเอาพระทัยใส่ดูแลทุกคนเท่าเทียมกัน แต่ทรงสอบสวนตรวจตรา ผู้ทรงอำนาจอย่างเคร่งครัด ผู้ทรงอำนาจทั้งหลาย ข้าพเจ้าจึงพูดกับท่าน เพื่อท่านจะได้เรียนรู้ปรีชาญาณและไม่หลงผิด ผู้ปฏิบัติตามบทบัญญัติศักดิ์สิทธิ์อย่างเลื่อมใสศรัทธา ก็จะได้รับความศักดิ์สิทธิ์ และผู้ที่เรียนรู้ธรรมบัญญัติ ท่านจะได้รับการปกป้องจากข้อกล่าวหา ดังนั้นท่านจงกระตือรือร้น และตั้งใจฟังคำของข้าพเจ้า จงแสวงหา แล้วท่านจะได้รับความรู้ พระวรสารบุญลูกา ขณะที่พระเยซูเจ้าเสด็จไปยังกรุงเยรูซาเล็มนั้น พระองค์เสด็จผ่านแคว้นสมาเรียและกาลิลี เมื่อเสด็จเข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง คนโรคเรื้อนสิบคน เข้ามาเฝ้าพระองค์ ยืนอยู่ห่างๆ ร้องตะโกนว่า พระเยซู พระอาจารย์ โปรดสงสารพวกเราเถิด พระองค์ทอดพระเนตรเห็นจึงตรัสกับเขาว่า จงไปแสดงตนแก่บรรดาสมณะเถิด ขณะที่เขากำลังไป เขาก็หายจากโรค คนหนึ่งในสิบคนนี้ เมื่อพบว่าตนหายจากโรคแล้ว ก็กลับมา พลางร้องตะโกนสรรเสริญพระเจ้า ซบหน้าลงแทบพระบาท ขอบพระคุณพระองค์ เขาผู้นี้เป็นชาวสมาเรีย พระเยซูเจ้าจึงตรัสว่า ทั้งสิบคนหายจากโรคมิใช่หรือ อีกเก้าคนอยู่ที่ใด ไม่มีใครกลับมาถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า นอกจากคนต่างชาติคนนี้หรือ แล้วพระองค์ตรัสกับเขาว่า จงลุกขึ้นไปเถิด ความเชื่อของท่านทำให้ท่านรอดพ้นแล้ว ข้อคิด บทอ่านแรกในวันนี้ พูดถึงผู้มีอำนาจทั้งหลาย ที่ใช้อำนาจผิดๆ เรามักจะวิตกจนกลายเป็นความกลัว เมื่อเผชิญกับคนมีอำนาจ เวลามีรถตำรวจวิ่งไล่หลังเรามา เราจะรู้สึกกลัว ว่าเราทำอะไรผิดหรือเปล่า ขับรถเกินความเร็วหรือเปล่า หรือทำผิดกฎจราจรอะไรหรือเปล่า พระเจ้าไม่เคยใช้อำนาจผิดๆ พระองค์ใช้อำนาจเพื่อช่วยเหลือ เราเห็นอำนาจของพระเจ้าในพระเยซูเจ้า ที่รักษาคนโรคเรื้อนทั้งสิบคน เราไม่ได้แปลกใจในความเมตตาของพระองค์ แต่เราแปลกใจที่มีเพียงคนเดียวกลับมาหาพระองค์ ทั้งสิบคนควรกลับมาหาพระองค์ และมอบชีวิตทั้งหมดไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ และบอกกับพระองค์ว่า พวกเขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างที่พระองค์ต้องการ ขอบคุณหนังสือ ไบเบิล ไดอารี่ สองพันยี่สิบเอ็ด